Merry Christmas and Happy New Year ชาว RoV ทุกท่านเลยนะครับผมก็ขอให้ทุกคนนะครับผมมีความสุขกับการเล่น RoV แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ขอให้ RoV เนี่ยสร้างความสนุกให้กับผู้เล่นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ปีใหม่แล้วเนาะก็ขอให้ซุมเจ้ามีสุขภาพร่างกายแข็งแรง Happy New Year นะคะปีหน้าเจอกัน บ๊ายบาย
ขอให้ทุกคนมีความสุขกับปีใหม่นี้นะครับ แล้วก็กลับมาเล่นกันเยอะๆนะทุกคน
ลูกชายก็ขอให้ยิ่งใหญ่และยิ่งยาวหมายถึงมีความรักที่ยิ่งใหญ่และก็ยาวนานนะคะ ส่วนลูกสาวก็ฟิตฟูน้ำเยอะนะลูก มีร่างกายที่ฟิตเปรี๊ยะหัวใจที่พองฟูนะลูกนะ มีความรักแบบนี้ไปนานๆนะคะลูกนะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ขออวยพรให้ผู้เล่นทุกคนนะคะ มีความสุขมากๆเนาะแล้วก็ขอให้เจอแต่คนเล่นเก่งๆ อยู่ในทีมนะคะ
Hello, my name is Brian and Happy New Year. ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ สุขกายสบายใจมีความสุข
ก็ขอให้มีความสุขกับ RoV ไปสนุกกันกับปีหน้ากับ RoV กับพวกเราครับ
ปีใหม่ปีนี้นะครับ อยากให้ทุกคนมีความสุขสนุกสนานไปกับเทศกาลนะฮะ
ปีใหม่นี้คิวแสนขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัย มีความสุขกับครอบครัวและกับเพื่อนในเกมมากๆ
ใครที่ไปเที่ยวไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ
ขอให้ชาว RoV ได้ MVP ดาวไหล ๆ ไป Supreme Immortal Glorious ด้วยกัน
ปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย
ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเล่นเกม RoV ไปนานๆ
ขอให้ทุกคนได้เจอทีมดีๆ ในปีใหม่นี้นะครับ ได้ MVP ทุกตา
ได้เจอกับมิตรภาพที่ดีนะครับ ได้เจอเพื่อนที่ดี
ปีนี้ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยความสุขสุขภาพแข็งแรง
ขอให้ทุกคนมีความสุข คิดจะไปแรงไหนก็ขอให้ไปถึงนะครับ
ขอให้ชาวมนุษย์ RoV มีความสุขกันทุกคน
อ๋อ
อย่าลืมเข้ามาเล่นเกมกันเยอะๆนะโน้ต
สุขสันต์วันปีใหม่นะคะ ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะคะ
ขอให้ดาวขึ้นกันทุกคนนะคะ
อย่าลืมมาสร้างสังคมเกมที่ดีกันนะคะ เพราะว่า RoV คือเกมดีๆ ที่คน taste ดีเขาเล่นกัน
ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีของทุกคนนะคะ Happy New Year ค่ะ